ลูกค้ากำลังมองหารถกระบะสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้กันอยู่ไหมคะ เราขอแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ
นับ 1 2 3 4
Isuzu D-max Spark S รถจดทะเบียนปี 2012 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี มาในราคาเพียง 369,000 บาท รับรถเพียง 9 บาท เดี๋ยวเรามาชมรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเป็นล้อแม็กมาเลยค่ะ รถสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของกระบะนะคะ กว้างขวางสามารถจุของได้เยอะมากเลยค่ะ มาชมภายในกันนิดนึงนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายค่ะ ในส่วนของปรับกระจกคันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ ลูกค้าสามารถนั่งได้สบายๆเลยค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า ทางด้านเครื่องเล่นนะคะ สามารถเล่น AM FM เชื่อมต่อ USB ได้ด้วยค่ะ ที่จุดบุหรี่นะคะ เรามีตรงนี้หนึ่งที่นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีตรงนี้อีกหนึ่งที่จ้า เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ กรณีเดินทางไกลนะคะ โทรศัพท์แบตหมดนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์เราเพื่อที่จะใช้งานต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ ลูกค้าเครื่องสวยนะคะ ไม่มีเยิ้มเลยค่ะ จุด mark จากโรงงานนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะน็อตไม่มีรอยขยับค่ะ รับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีการขยับแต่อย่างใดจ้า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยจ้า เสียงเครื่องนิ่มมากนะคะ เดี๋ยวเรามาลองขับกันนะคะ ไปกันเลย คันนี้นะคะออกตัวดีค่ะ ลูกค้าเครื่องไม่มีสะดุดนะคะ ขับนิ่มมากค่ะ ไม่เพิ่งใช้งานไป 120,000 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าถือว่าใช้งานไม่หนักเกินไปค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ชมรถกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาฟังราคากันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ดาวเพียง 9 บาทจบทุกอย่างนะคะ ลูกค้าผ่อนเพียงเดือนละ 7,100 บาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นดีๆ กับรวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์สาขาโพนพิสัยนะคะ ขับฟรี 45 วัน บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ชมและทดลองขับกับเราได้นะคะ กับรวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์สาขาโพนพิสัย หรือจะโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยค่ะ แล้วมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ